เลือกกล้องให้ถูกใจภายใน 1 นาที ในคลิปนี้ครับผมจะมาแชร์ไอเดีย1ไอเดียนะครับที่จะสามารถทำให้คุณเนี่ยเลือกกล้องได้ง่ายขึ้นภายใน 1 นาทีครับหนึ่งในคำถามเนี่ยของคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อกล้องก็คือว่าจะซื้อกล้องรุ่นอะไรดีนะครับถ้าเกิดคุณอยากซื้อกล้องนะครับแล้วตัดสินใจง่ายขึ้นคุณลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ดูครับไอเดียนี้ก็คือว่าคุณอยากได้ภาพแบบไหนนะครับคุณเซฟภาพนั้นนะครับไปที่ร้านกล้องนะครับแล้วเอาภาพให้เขาดูเลยครับว่าภาพที่เราอยากได้เนี่ยเราอยากได้ภาพแบบนี้นะครับควรจะใช้กล้องใช้เลนส์รุ่นไหนนะครับหรือคุณถามเจ้าของภาพได้เลยครับเดี๋ยวนี้คุณจะสามารถไปดูภาพจากเพจต่างๆได้เลย คุณก็สามารถ inbox ไปถามเขาได้เลยครับว่าพี่ใช้กล้องรุ่นอะไร แค่นี้เนี่ยเราจะเลือกกล้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าการเลือกกล้องเนี่ยนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้ภาพแบบนั้น ส่วนที่เหลือคือประสบการณ์ไอเดียที่เราจะใส่ลงไปในภาพภาพนั้นนะครับรวมไปถึงการปรับแต่งโทนสีภาพให้ได้ในแบบภาพที่เราต้องการนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คือลองจับถือดูนะครับว่ากล้องตัวนั้นเนี่ยเข้ามือเราไหมนะครับเราใช้งานสะดวกไหมนะครับมันสามารถหยิบออกไปถ่ายรูปได้ทุกวันไหมนะครับถ้าเกิดว่ากล้องตัวนั้นเนี่ยมันทำให้คุณไม่อยากหยิบออกไปถ่ายภาพในทุกๆวันนะครับต่อให้เราซื้อกล้องดีขนาดไหนมานะครับเราก็จะไม่ได้ภาพที่ต้องการ เราก็จะไม่ได้กล้องที่ถูกใจเราอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วซื้อกล้องมานะครับอย่าลืมหยิบไปใช้งานด้วยนะครับนี่ก็คือ1ไอเดียนะครับที่ผมอยากจะแชร์ให้กับทุกคนนั่นคือหาภาพที่ถูกใจนะครับถามที่เจ้าของรูปนั้นนะครับหรือว่าไปถามที่หน้าร้านกล้องเลยก็ได้ครับคุณก็จะเลือกกล้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหวังว่าไอเดียนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ